ย้านเขา คนมาหลายๆ มันย้าน เพราะว่าเขาเคยไล่จับมัน มันเลยยังบ่ลืมอยู่ มันย้านเลย มันก็เลยแล่นหนีไปเลย ย้านเขาหลายก็แล่นหนีพี่น้องเอ้ย แมวก็ได้ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง เสียงเขาเจ้าเอิ้นกันสวดๆ อยู่ คนมาหลายๆ เขามาตัดต้นไม้พี่น้องเอ้ย คันบ่นั่นก็สิขออนุญาตปิดไลฟ์ ปิดอันนั้น บ่ได้ปิดไลฟ์ดอก ปิดเสียงพี่น้อง ปิดเสียง ไลฟ์ยังไลฟ์ต่ออยู่ แต่ว่าแฮ่งสิปิดเสียงไว้ ย้านนั่น ย้านมันเข้า เขาเจ้าหลายคน เจ้ามาเต็มรถเลย แต่ว่าแฮ่งนั่น ยามมื้อคืนซั่วสินั่นก็เด้อ ซั่วสิได้นอน มื้อนี้ก็สิได้ไปเฮ็ดต้นไม้ต้นไหลให้เขาเจ้าอีก สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวเหรียญให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เหรียญครุฑ ปี พ.ศ. 2525 พี่น้อง รีวิวเหรียญ 5 บาทครุฑ ร.9 ปี พ.ศ. 2525
ยายดื่มน้ำอะไรไหมคะ
525 หวัดดีค่ะ คุณโตเต ขอบคุณหลายๆ เด้อ หวัดดีค่ะ คุณพี่รัตนาพร ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง อีกจักหน่อยก็สิได้ไปเบิ่งอัน ขอบคุณ 6 ล้านดวงใจเด้อ เพิ่นนั่น เพิ่นมาตัดต้นไม้พี่น้อง อันนี้ปิดประตูไว้เด้อ ย้านเพิ่นส่องเข้ามาเห็น แต่ว่าสิออกไปเก็บอันกิ่งไม้กิ่งไหลอยู่ เศษเหลือซุมนั่นน่ะ ตอนนี้เขากำลังตัดอยู่ ให้อันเขาเจ้าตัดไปก่อน จะค่อยสินั่น อันสว่างแล้ว โอมจงลง อัน <laughs> ลงไปใส่หัวตะขึ้นว่างั้นเนาะ <laughs> ไปทุ่งนาเขา โอ้ เขาออกฮวงไปล่ะ เขาออกฮวงไป รีวิวเหรียญ 5 บาท คุด ร.9 เสียงอันเพิ่นตัดต้นไม้พี่น้อง เพิ่นมาตัดต้นไม้หลายหลายคน โอ้ย มื้อเช้ากินข้าวกับอันต้มจับฉ่าย เจ้าของเฮ็ดไว้แต่มื้อวานนี่ เลยแบ่งไว้ถ้ากินหน่อยหนึ่ง กินข้าวกับต้มจับฉ่าย เจ้าของเฮ็ดไว้มื้อวานนี่ เลยตักมากิน ก็เลยเข้ามากินยา ก็เลยมาไลฟ์สดนี่ล่ะ เข้ามากินยามาไลฟ์สด ก็สิออกไปเฮ็ดเวียกคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ได้อันนั้นหรอก บ่ได้นั่งอยู่ซื่อ สิออกไปเฮ็ดเวียก มื้อนี้คนมาหลาย เขาเจ้าจ้างคนมาตัดต้นไม้ต้นไหล คนก็เลยหลาย นี่สิได้เฮ็ดงานเท่านั้น อัน กินข้าวเช้าแล้ว กินข้าวกับต้มจับฉ่าย